จริงๆก็บรรยายอยู่นะฮะเหมือนตอนเป็นพระคู่แข่งน้อยพอเป็นฆราวาสญาติโยมโอ้คู่แข่งเยอะครับแต่ว่าผมจะมีปัญหาเรื่องนี่นะการแต่งตัวแต่งกายแต่ก่อนเราไม่เคยแต่งหน้าเป็นพระอย่างเงี้ยมีคนแซวผมด้วยว่าตอนเป็นพระสนุกกว่านี้อีกตอนเป็นโยมดูขุมขึ้นนะอะไรเงี้ยแหมมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นก็ต้องมีบ้างบางทีเขาก็มีคนทำคลิปเลยว่าสมปองกำลังกลับไปบวชเนี่ยมีคนถามเยอะจนบางทีต้องไปปักหมุดในเพจจะติเรื่องอะไรจะแนะนำอะไรก็ได้นะครับแต่ก็ถ้าดุด่าว่ากล่าวก็อย่าแรงมากนะครับผมเดี๋ยวจะสำนึกไม่ทันครับ จริงๆก็บรรยายอยู่นะฮะแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนตอนเป็นพระอะไรเงี้ยเหมือนตอนเป็นพระคู่แข่งน้อยสไตล์ธรรมะเดลิเวอรี่ฮาฮาอะไรเงี้ยคู่แข่งพอเป็นฆราวาสญาติโยมโอ้คู่แข่งเยอะครับครูบาอาจารย์เก่งๆพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เก่งๆก็เยอะแล้วก็ไปทำแบบว่าธุรกิจด้วยก็อยู่เชียงใหม่บ้างอยู่ที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิบ้านแม่บ้างมีงานกรุงเทพก็นั่งรถไปบ้างบินไปบ้าง บทก็จริงๆถือว่าง่ายครับเพราะว่าเป็นผอ.โรงเรียนว่าอยากพัฒนาโรงเรียนบวรนะบ้านวัดชุมชนไปด้วยกันเหมือนตอนเป็นพระแล้วก็บรรยายเรื่องบวรบ้านวัดโรงเรียนอะไรอยู่เรื่อยๆถ้าแบบแสดงเยอะๆเรื่องแรกครับแต่ถ้าเคยไปแจมตั้งแต่นู้นตั้งแต่ตอนเป็นพระก็แจม 4-5 เรื่องครับตอนนั้นชอบนะผมชอบมีความสุขทุกครั้งที่ได้มากองอย่างเงี้ยได้มานัดแนะมุกกันบางทีเรารู้สึกเฮ้ยบทเรามันน้อยนะมันธรรมดาไปนะเติมมุกอะไรดีนะก็จะคุยเรื่องมุกแล้วพอจำมุกได้ลืมเนื้อลืม dialogue อะไรเงี้ยบทยังสบายๆอยู่ถ้าต่อไปอาจจะมีบทยากกว่านี้อาจจะได้แสดงซีนอารมณ์ก็น่าจะได้พัฒนาตัวเองครับ ก็เยอะแน่นอนฮะด้วยความที่เป็นพระมีคนนับถือคนแบบประคงประเคนอะไรดูแลอะไรแบบค่อนข้างเยอะมากมาเป็นฆราวาสญาติโยมก็จะเหมือนแบบศีลเท่าๆกันเป็นฆราวาสญาติโยมเหมือนกันก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นถามว่าปรับตัวเยอะไหมก็ประมาณหนึ่งครับก็มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าแนะนำบ้างก็เรียนรู้จากเข้าไปแต่ว่าผมจะมีปัญหาเรื่องนี่นะการแต่งตัวแต่งกายแต่ก่อนเราไม่เคยแต่งหน้าเป็นพระเงี้ยไม่เคยต้องเซ็ตผมไม่เคยต้องใส่อะไรอ c เซสซอรี่เยอะมีคนแซวผมด้วยว่าตอนเป็นพระสนุกกว่านี้อีกตอนเป็นโยมดูขุมขึ้นนะอะไรเงี้ยยุคนั้นแซวใครก็ได้ไม่ค่อยมีใครถือโทษโกรธเคืองเราอาจจะจีวรคุ้มตัว คุ้มครองอยู่ยุคนี้ต้องระวังมากขึ้นถ้ามีช่วงดราม่าช่วงอะไรก็ได้เอาธรรมะมาใช้การขอโทษการให้อภัยชูใจเราให้ดีขึ้นตอนเป็นพระบางทีมันเหมือนจะเพลินเหมือนที่บอกมีคนดูแลเยอะอะไรบางทีมันก็เพลินอาจจะไม่ได้เอามาใช้มากเพราะว่าด้วยการที่ทุกอย่างมันเหมือนลงตัวแล้วเหมือนที่ผมบอกถ้ามีความสุขบางทีธรรมะก็จะแบบไม่ค่อยชัดนักนะแต่พอมีความทุกข์เนี่ยธรรมะก็จะชัดมาก แหมมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นก็ต้องมีบ้างมีแฟนจริงบ้างอะไรก็ว่ากันไปครับโอ้อายุก็ปูนนี้แล้วมันก็ต้องมีบ้างด้วยวัยด้วยอะไรเรามันคงไม่หวือหวาก็เป็นความรักของคนที่ค่อนข้างมีอายุแล้วนี่ก็ 44 จะเข้า 45 แล้วอะไรเงี้ยบางทีเขาก็มีคนทำคลิปเลยว่าพระสมปองกำลังกลับไปบวชเนี่ยมีคนถามเยอะจนบางทีต้องไปปักหมุดในเพจไม่ได้กลับไปบวชนะครับก็ไม่นะครับก็โอ้ยอยู่มาตั้ง30 ปีแล้วครับก็ออกมาเพิ่งจะเนี่ยก็จะไม่ถึง2 ปีเลยครับขอใช้ชีวิตข้างนอกก่อนต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยครับเป็นห่วงเป็นใยจะติเรื่องอะไรจะแนะนำอะไรก็ได้นะครับแต่ก็ถ้าดุด่าว่ากล่าวก็อย่าแรงมากนะครับผมเดี๋ยวจะสำนึกไม่ทันครับมีอะไรก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วย